สวัสดีค่ะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อสรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรอำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยนโยบายสำคัญของผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา มีทั้งหมด 3 นโยบายดังต่อไปนี้ โครงการบำนาญประชาชนปลูกต้นไม้เป็นเงินออม ส่งเสริมให้ประชาชนร่วมปลูกต้นไม้ สร้างพื้นที่สีเขียว และยังถือเป็นการออมระยะยาว เปรียบเสมือนบำนาญในอนาคต พร้อมลงพื้นที่ติดตามการปลูก โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการ 334 ราย โครงการมอบเงินล้านรับขวัญหลานย่าโมเป็นโครงการส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจ เพื่อนำไปปลูกเป็นเงินออมระยะยาวให้แก่เด็กแรกเกิด มีผู้เข้าร่วมโครงการ 15 ราย โครงการพืชที่ชอบดินที่ใช่สู่รายได้ที่ยั่งยืน เน้นการส่งเสริมให้เกษตรกรเลือกปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และดิน เพื่อสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพและรายได้ที่มั่นคงในระยะยาว มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 59 รายต้นแบบจำนวน 4 ราย และได้เข้าร่วมอบรมการจัดทำบัญชีครัวเรือน โครงการตามตัวชี้วัดของกรมส่งเสริมการเกษตร ประกอบด้วย 7 โครงการดังนี้ โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ปี 2568 ได้จัดซื้อเชื้อราไตรโครเดอร์มา น้ำส้มควันไม้กากน้ำตาล เชื้อ EM เพื่อสนับสนุนกลุ่มแปลงใหญ่จำนวน 3 กลุ่มได้แก่กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวหมู่ 1 หมู่ 15 ตำบลบ้านยาง และกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวหมู่ 3 ตำบลช่องแมว โครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ได้ลงพื้นที่สุ่มสำรวจความหนาแน่นการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง แมลงหวี่ขาวยาสูบ โดยใช้วิธียามาเน่ในการสุ่มและได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ เพื่อประเมินศักยภาพของหมอพืชชุมชน พร้อมทั้งการจัดทำเชื้อราไตรโครเดอร์มาสำหรับแจกจ่ายในกิจกรรมอำเภอเคลื่อนที่ โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่เพื่อปรับเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ได้ลงพื้นที่ติดตามและประเมินผลโครงการกลุ่มแปลงใหญ่จำนวน 3 กลุ่ม โครงการทะเบียนเกษตรกรและบริหารจัดการสารสนเทศการเกษตรด้านพืช ได้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ประโยชน์ในการวางแผนการเกษตรได้ โดยอำเภอลำทะเมนชัยได้ปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรแล้วจำนวน 5,101 ครัวเรือน โครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ได้สนับสนุนการยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชนจำนวนหนึ่งแห่งคือวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่ข้าวหมู่ที่ 15 ตำบลบ้านยาง โดยสนับสนุนกระสอบบรรจุข้าวและปุ๋ยเคมี โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรในด้านการพัฒนาเกษตรกร ได้จัดการอบรมให้ความรู้เรื่องการผลิตและการใช้เชื้อไตรโครเดอร์มา พร้อมทั้งพาเกษตรกรไปศึกษาดูงานนอกพื้นที่ เพื่อเปิดมุมมองและเพิ่มพูนประสบการณ์ นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนการให้บริการของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.และศูนย์เครือข่าย โดยใช้สพก.หลักเป็นศูนย์กลางในการจัดเวทีถอดบทเรียน ถ่ายทอดองค์ความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกัน โครงการส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้ร่วมกิจกรรมคิกออฟหยุดเผาระดับอำเภอพร้อมทั้งลงพื้นที่สร้างการรับรู้ให้ความรู้แก่เกษตรกร ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรอย่างจริงจัง และทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานของอำเภอลำทะเมนชัย ที่มุ่งมั่นขับเคลื่อนงานเกษตร เพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรและประชาชนอย่างแท้จริง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำนักงานเกษตรอำเภอลำทะเมนชัยขอขอบคุณค่ะ